ทางกระทรวงคมนาคมค่ะก็ได้มีการเตรียมพร้อมนะคะรับประชาชนที่เดินทางกลับกรุงเทพนะคะมีการจัดช่องทางรองรับวางแผนมาตรการด้านการจราจรรับมือทุกเส้นทางค่ะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงภาพรวมเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าภาพรวมการเดินทางสะสมในช่วง สี่ มื้อนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายนนะคะมีปริมาณการเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะภายในประเทศและระหว่างประเทศสามารถรองรับการเดินทางของประชาชนได้เพียงพอโดยยังมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ที่ระดับ สิบล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีเที่ยวเพิ่มขึ้นนะคะที่ เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วโดยระบบการขนส่งสาธารณะภายในประเทศนะคะระบบทางรางมีการใช้บริการสูงสุดคิดเป็นสัดส่วน สี่สิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับระบบขนส่งสาธารณะภายในประเทศมีผู้ใช้สูงสุดนะคะโดยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเฮานั่นเองค่ะระบบขนส่งทางถนน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดสิบสี่ คนต่อเที่ยว ขณะที่การจราจรเข้าออกกรุงเทพค่ะบนทางหลวงสายหลักสิบเส้นทางมีปริมาณ สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบหก คันเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันในของปีที่แล้วค่ะ
จะได้ก็ตามครับนายสุริยะยังมีการเน้นย้ำทุกภาคส่วนนะครับในทั้งหน่วยงานของกระทรวงนะครับยังคุมเข้มมาตรการอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยในการเดินทางและเตรียมพร้อมระบบขนส่งสาธารณะทั้งรถโดยสารรถไฟเรือเครื่องบินต้องเพียงพอกับปริมาณผู้โดยสารและมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพนะครับสามารถเข้าถึงและก็ ง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยบ่ล่าช้าบ่มีผู้โดยสารตกค้างบ่โกงราคาและที่สำคัญบ่ถิ่มผู้โดยสารอีกนำครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ได้มีการกำชับนะคะให้กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทสำรวจไฟฟ้าแสงสว่างค่ะและไฟสัญญาณจราจรให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนรวมถึงเจ้าหน้าที่ประจำจุดมีการให้บริการประชาชนตลอดเส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกของการเดินทางในช่วงขากลับให้เกิดความคล่องตัวค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการมอบหมายกรมขนส่งทางบกคงมาตรการคุมเข้มตรวจความพร้อมรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสารและจุดจอด จุดจุดตรวจนะคะ Checking Point และ Rest Area นะคะร่วม สองร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนำกันทั่วประเทศเลยจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ซึ่งทางพนักงานขับรถทุกคนต้องมีระดับแอลกอฮอล์ในลมหายใจเป็น ศูนย์ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์และชั่วโมงและชั่วโมงการขับรถค่ะต้องบ่เกินที่กฎหมายกำหนดรวมทั้งโดยสารสาธารณะทุกคันต้องมีสภาพมั่นคงแข็งแรงทั้งสภาพตัวรถภายนอกและภายในอุปกรณ์ต่างๆเพื่อความปลอดภัยต้องพร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ